เออ เฮ้ยพี่หมดแล้วนะ บอกยังเหลือลูกหนึ่ง หมดแล้ว เอามาอีกหลอดนึงนะ
อุ้ย
ใครอ่ะพูดใครอ่ะ
ไม่มีเนี่ย
อ้าว
มีซันเกียงก็จะเล่นอีกเนี่ยซันเกียงเดี๋ยวรอ
อยู่กับกุ้ง
เติ้ลออกมาก็ได้
เออ
กุ้งกู้เติ้ลก็ได้แล้วก็นิวท็อปก็ได้
เดี๋ยวนู่นนอนรอ
เออนั่นเกมสองแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่เขายัด
ปวดคอตีแบบแล้วปวดคอมากเลยอะ
อย่ายิงเนี่ย รู้จักก้มหน้าคนอื่นไปบ้าง
เมื่อขับรถอะต้องมองซ้ายใช่ไหมอยู่อย่างเงี้ย
ดูอะไรดูอะไร
ดูรถที่มาทางซ้ายไง
อ๋อมองกระจกข้างนี่มองกระจกหลังนี่ ปรับกระจกให้มันเอียงไป
โอ้โหมันก็ยากเกินพวกนี้พอขับตรงก็ต้องปรับให้มันตรงอีก เออหรือว่าบิดคอยากกว่าวะตอนนี้
เออยกให้น้องเขาตบหน่อยโอเค ตายแล้วเนี่ย
ใช่อ่ะ
ตบแรงนะเนี่ยไอรินเนี่ย มาร์คโทนเล่นด้วยนะครับ
อะไรครับ
โทนเล่นด้วยนะครับ
ได้ครับ
ให้โทนเล่นเลย
เกียงนิวไอเกียงซันแล้วก็หาอีกสองคนให้เขาหน่อย เขาเอาชิปมาให้แล้วเนี่ย
เฮ้ยแก้มไปไหนแล้วพอแล้วเหรอ
แก้มบูพอแล้ว
เกียงซันเกียงซัน
แคนทีพอแล้วไข่มุก
อ๋อเล่นไปแล้วนี่
จ้าพอแล้วนี่พอแล้วนี่
พอแล้วเหรอ
หนูอยากเล่นอีกเกมนึงอะค่ะแต่ว่าแบบเบาๆได้ไหมเพราะหนูเล่นไป6 เกมแล้ว
เบาๆ เจอแต่หนักอย่างเดียวเลยฮะไม่มีคนตัวเล็กๆเบาๆเลย
อ๋อไม่เล่นกับเพื่อนหนูก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเค
อะไรคะ หนูก็ตัวเล็กนิดเดียวเองอะไรคะเดี๋ยวเล่นอีกเกมนึงได้
เออพี่ก็มองไม่ออกเนาะถอยไปทางนู้นหน่อยถอยไปสุดกำแพงหน่อย
เล่นเกมเล่นกับจ๊าบได้
โอเคถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีก
หน้ายุง
ยังมองเห็นตัวอยู่เลยโอ้เดินเล็กละเล็กละ
เกียงซันแล้วก็มียีนแล้วก็หาอีกคนนึงผู้ชาย
เกียงซันยีน
ใช่
เกียงซันยีน
นะครับ
เกียงซัน
เฮ้ยแทนเลิกก็เหรอโอ้
เลิกแล้วเลิกคู่เลย
สองคนเลิกแล้ว
2 4 5 5เกม5เกมของนี้เลย190ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปคุยกับนั่นหน่อยนะ
ใครกับใคร ก๊อฟนิว ก๊อฟนิวกุ้งไง
เอาละครับ
ขอบคุณมากค่ะ พี่กี 5K
นี้ตีไปสี่เกม
วิทำไมน้อยจัง
ใช่
เออ
ผิดวิสัยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวดูสภาพวันนี้
อะไรนะไปเจอพี่ตะ3 เกมเหรอพี่ตะมาบ่นให้ฟัง
อ๋อใช่ใช่อ๋อไม่ได้อะไรครับ
จะได้เจอผู้เล่นแบบผู้ชายหนักๆไงวันนี้หนักไม่เยอะสแกนฝั่งนี้ค่ะ
เหมือนวันนี้ไม่ค่อยสบายด้วยเลยใช่
หนูไม่สบายตบพี่
ไม่ไหว
ไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบาย
อันนั้นมันชงมันสวย
อ้าว
168
เธอแทบไม่ได้โดนผมเลยนะโดนที่
เอาเหรอเอาเหรอมันเอียงเหรอ
เขาบอกเธอชงสวย
ชมสวย
ชงสวย
ชมสวย
เขาก็เลยตก
168
เออใช่ถูกพี่
ขอบคุณค่ะใช่ถ้าเธอชงไม่สวยเขาก็ไม่ตก
ครับ
แสดงว่าเธอดีลกันก่อนลงเกมใช่ไหม
เตรียมอ่ะเตรียมเนี่ย
ชัวร์
มาเพื่อ
รอบหน้านี่เกมที่2เมื่อกี้เราชนะไม่ได้อดอัด
อ๋อ
อ้าวเหรอดีแล้ว
จริง
ก็ผมนึกว่าไลฟ์อยู่
เกมเดียวพอ
ไม่ไลฟ์ค่ะลงเป็นคลิปแล้วก็ไปลงในช่อง
อ๋อ
ไปดูย้อนหลังได้
เอ้ยเออไปดูดิกูหรอ
ไปดูย้อนหลังได้
ชื่ออะไรกูกิ้ง
กุงกิ้งชอบตีแบด
ชวน ชอบอีก
กิ้งชวนตีแบดนั่นแหละ
ครั้งที่แล้วที่มาตีกันลง
ลงหมดเลยค่ะลงถ้ามีนะแต่ว่าบางทีก็ลืม
เป็นคอม
บางทีก็ลืมอัด2 2 4 5 6 4 เกมพี่บู
แต่
แปด
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เหมือนลง
แข่งตอนไหนนะพี่
ยังไม่รู้เลยจะไปลงเหรอไปลงปะล่ะ
โอเค ไม่แน่ใจมันว่าเดือนสิงหามีแข่งด้วยไม่รู้ตรงกันหรือเปล่าเสาร์อาทิตย์เลย
ของรายการใคร
ไม่ใช่รายการไอ้ ที่ที่จอยชวนไปแข่ง
อ๋อกระชับมิตร
เออ ใช่นั่นแหละ ไว้ไว้รู้วันที่ก็
ได้แต่ยังไม่รู้เลยไม่มีคลิปตีคู่กันต้องลองตีคู่กันแล้วอัดคลิปก่อน
ก็วันนั้น อ๋อเหรอ วันนั้นมาก็เหมือนไม่อยากให้เขาดูไม่ใช่เหรอ
ไม่
ก็ที่พี่ไม่อยาก
อ๋อวันนั้นคนเยอะพี่ไม่ได้ตีอยู่แล้วนั้น70 คนเนาะไม่ได้นั้น
วันหลัง
อะไร พี่แก้มกี่เกม
สี่ค่ะ
3 4 5 6 4
สายเปียก
thank you
พี่ภูมิปกติเวลาไปแข่งอย่างเงี้ยเขา fix เสิร์ฟ fix เสิร์ฟปะ
ใช่ใช่
บางรายการเขาจะโพสต์บอกเขาจะมีข้อความข้างล่างบอกเลยกติกาว่าไม่ให้ถ้าเสิร์ฟสูงต้องเสิร์ฟโฟสูงห้ามเสิร์ฟ flick เสิร์ฟตั้งเสิร์ฟแบบ back สูงไม่ได้เขาไม่ให้เสิร์ฟ flick เพราะว่ามันอันตราย เดี๋ยวบางทีแบบเข้าหน้าเข้าตาบางคนทำไม่เป็นอ่ะแต่อยากทำเหมือนอยากเอาเปรียบอ่ะเหมือนอยากได้แต้ม เอาคู่หู
เหรอ
ใคร
นู่น
ใครล่ะ ไหนคู่หูเธอ
นู่นไง
ใครวะ
นี่ไงอาร์มกับยีนแล้วก็เจอเกียงกับซัน ไปสนามนู้นเลย ของนิวกอล์ฟสนามนี้เลย นิวกอล์ฟ
อามไหน
นี่ไงอาร์มนี่ไงพี่เชษเอาอาร์มกับยีนยีนยังเล่นอยู่แล้วก็เจอเกียงซันไง
ยีนคือใคร
ยีนคือเนี่ยนั่งคาดหัวแล้วสนามเบอร์7ไปนู่นเลยเอาชิปมา
กุ้งรีบอ่ะรีบไปไหนเนี่ย
ไม่จะได้รู้ไง
โอ้กินไม่ได้กินเยอะแล้วบวม
เติ้ลมันเพิ่งออกมาเลยตีต่อได้ไหมนะ
สบายเติ้ลน่ะพี่ ด่าไง
อาร์มไปไหน มันต้องลูกใหม่ออกมายัง
พี่เนี่ยไม่ไหว เอาให้น้องไปแล้วค่ะ
มีอีกป่ะหมดแล้วเนี่ย
นี่
เกียงกับ
พี่ให้ฉีดไปแล้ว
ได้หรอ
ให้ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาอยู่กันสองคน
ทำไมอ่ะงั้นเธอก็ไปคู่ซันแล้วก็เอายีนไปคู่เกียง
เขาก็นิสัยดีอยู่นะเอ้าทุกคนครับ
ยีนไปคู่เกียง
อ๋อ
อย่า
คู่ซัน
อยู่ในฉากครับผมไม่ได้มีค่าตัวอะไรให้นะครับ
ไม่ผมอยากดังครับ
น้องๆหลบเลยครับไม่มีค่าตัวครับ
สนามไหนครับพี่เจษ
เจ็ด
โอเค
นะฮะ
พี่เกียงคือคนไหนนะครับ
พี่เกียงคือหนุ่มที่ใส่เสื้อตาเสือ
เด็กรับเหมาก่อสร้างนะ เอ๊ะทำไมให้มา2 อันแล้วใครไม่ให้อีก
ให้แล้ว
มาเก็บ requirement เออใช่เขาให้แล้วเหลือยีนกับอาร์มยังไม่ได้ให้
ให้แล้วเมื่อกี้นี้
เออนี่ไงยีนกับอาร์ม ยีนอาร์มอย่างนั้นขาดใครวะ
พี่กุ้ง
ขา
มาเก็บ requirement
เลี้ยงซัน
ฮะ
มาเก็บ requirement
เป็นไร
น้องๆไม่ได้ค่าตัวออกจากกล้องไปก่อนครับผม
อ๋อ
เอ้
เพราะว่าเราไม่ได้มีค่าตัวอะไรให้ โอเคฮะน้องๆ
ยอะไร
ไม่อ่านปะเนี่ย
อ่านอยู่
เปล่าชิบหายแล้ว
ยังเอาเสียงเข้ามาอีกน้องๆหลบหลบหลบ นักกีฬา
เป็นไรเป็นไรเขาจะมาอะไร
เอาอะไร
นี่ จะเขียนเว็บ สำหรับจัดก๊วน ก็เลยอยากรู้ว่า แบบปกติอะ ถ้าเกิดแบบเป็นผู้จัดอะ ควรจะแบบมีฟังก์ชันอะไรบ้างที่อยากได้อะ
โหคุยไปเชื่อเลยพี่ไปแล้ว
เราอยากได้อะไร
เออที่แบบทุกวันเนี้ย
การเรียนการศึกษาหรือว่าเอาจริงอ่ะ
มาเอาจริงเขาจะทำนี่ใช่ไหมเรียน graphic design เหรอ
เริ่ม เขียนแล้วไม่เขียนเว็บเลย
เพื่อใช้ให้เป็นจริงๆจัง
อ๋อ สำหรับคนจัดก๊วน
เพื่อให้พี่แหละใช่
ๆมันมีคนทำอยู่ที่เชียงใหม่นะเพิ่งส่งมาให้แต่เชียงราย
มีนะในออนไลน์
เปิดเข้าไปดูดิ
Mad badminton
อะไรแม่ badminton
MADD badminton สำหรับคนจัดก๊วนมันจะให้กรอกเลยว่าใครค่าสนามเท่าไหร่ค่าเท่าไหร่
เออ
นั่นแหละ
เล่นที่นี่เองแล้ว จะสรุปให้ว่าคนนี้เท่าไหร่ จ่ายหรือยังอะไร
เสร็จแล้วอัน
เติ้ลไปยัง
เติ้ลไหม
ไตเติ้ล
ก็เหมือนที่พี่บอกนั่นแหละ
ได้คุยกับพี่เชน
เราทำอย่างที่พี่คิดว่าต้องใช้ได้ไหม
ใครพูดใครอ่ะ
ออกแบบ ความน่าจะเป็นของคนกลุ่มที่ฝีมือต่างกันนะให้เล่นแล้วมีความหลากหลายนะ
เห็นไหม เห็นไหม
อะไรทำแม่
อันนี้คือความต้องการ
สมมติว่า N N N กับ P แต่อาจพอมัน
เออ
weight กันมันอาจจะเอาเอ้ย N กับ BG เอ้ย P กับ
เออ
BG แต่เอาแบบ N กับ N มาคู่กันมันอาจจะ weight กันถูกป่ะอะไรอย่างงี้ถูกป่ะ
พอได้เพราะว่า
อ่า
P คุม N ได้ P คุม BG ได้
เออเห็นป่ะ
แล้ว N กับ N อยู่ได้
มันต้องแบบมีความหลักเห็นป่ะ
ว่าทำไมเปอร์เซ็นต์มันลง
เพราะว่าความยากของการจัดก๊วนคือไม่รู้มือทุกคน
ความน่าจะเป็นความเหมาะสม
เออ
แล้วก็น้ำหนักของผู้หญิงผู้ชายอีก
ทำไมอ่ะน้ำหนักคืออะไรน้ำหนักนี้หรอ
ในการเล่น
หนูเดินมาแล้ว
เดี๋ยวน้องไปศึกษาคนนี้เลยนะ
หนูลงไป2 ขีดแล้วนะมาตีแบตอ่ะ
5 เกม
แต่กินน้ำเยอะกลับมาเท่าเดิมแล้ว
ใช่บวมน้ำช็อกแล้วกินไดโซบวมเค็มอีกกลับมาเท่าเดิมเลยเพิ่มขึ้นอีกตีแบตเสร็จหิวพี่กุ้งชอบส่งรูปของกิน ว่าแล้วก็เติมช็อกโกแลตซะหน่อย
ไม่ได้ส่งหรอกหยิบเอง
ไปเปิด สงสัยจะต้องเรื่องของโรงพยาบาลแล้วเนี่ย ชื่ออะไรนะ
นะ
สายตาพี่ก็ไม่ดีอ้าวโอ๊ตห้า
มา กี่เกมคะ
น้อง พอนะโอเคนะขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เขาจะเล่นอีกขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะพี่อ้ำหนึ่งนะ น้ำหนักคือยังไงพี่เทพ น้ำหนักมือหรือน้ำหนักคน
น้ำหนักมือ ก็นั่นแหละ บางทีผู้หญิง
เอาเลย
N ผู้หญิง P อาจจะเข้ากับผู้ชาย N อย่างเงี้ยประมาณนี้
สามคน
อ๋อ
เฮ้ย
จ้าพิงไข่มุก
ใครวะเนี่ย
ความเร็วของลูก
จ้าพิงไข่มุก
ให้หาอีกหนึ่งคน จ้าพีไข่มุก
ฮะทีไหน
พี่เสดิร์ด
ตัดฟังก์ชันออกให้หมดไม่ได้ต้องทำ
ฮะ
ฟังก์ชันหลักก็ต้องทำ
ไม่ใช่ไง
เออ
แมสอะไรนะแมสแบบเหมือนกัน
เออไม่กินอะไรกับแมส
กินไปหลายอย่าง
สาหร่ายก็อร่อยเลย
นี่นะ ช่วยนะ
หลอกหน้าไม้หลอกหน้าไม้
เออ
ไปไหนเขายังอยู่กันครบ
เจ็บแล้ว สั่งมาเลยใช่ไหมเจ๊แก้ว
3 คนเหรอ ไปเหรอ โอเคยังไม่ให้ไป ยังไม่ให้ไปยังไม่ให้ไป
สี่ ไม้สี่
แล้วไม่เอามาอันเดียวล่ะ
ไหน
อ้าว request ลงได้เลย
ไม่ไรลงเหลือ8 เหรียญ
ต้องไปเรียนหนังสือใหม่แล้วล่ะเดี๋ยวพี่ออกทุนการศึกษาให้นะ
ได้
อยากเรียนที่ไหน ตอนนี้ที่น่าเรียนที่สุดก็นครธม
Thank you.
เฮ้ยไม่ใช่ เรียกว่าที่ไหนวะ
นครปฐมมีเรียนอะไร
ที่มีปัญหากับเขมรอยู่อะไปอยู่ตรงนั้นก่อน5นะ
โอ้
นี่ไง
อ๋อ
บอกว่าเลข 5
แต่ถ้านับรอบๆมัน8นะ
8
8นะ
อย่างนั้นครึ่งกลางๆไป
หนูต้องเดินไปบอกพี่เขาไหม
ไม่ต้องเล่นเลย
อ๋อ
เล่น3 คนเลยเดี๋ยวพี่ก็อยากเล่นเพราะมันมาเองไปเดินไปบอกด้วย
อ๋อ
เขาไม่รู้
ชื่อพี่อะไรนะ พี่เสื้อเขียว
พี่สุดหล่อแค่นี้มาแน่นอนเชื่อพี่
บ้าเหรอโดนตบเลย
ไม่โดนตบเขาจะยิ้มมาเลย
เสื้อเขียวไหน
เสื้อเขียวตรงกลางติดกับเสาเนี่ยออกฟ้าฟ้า
อ๋อ หนูนึกว่าเขียวแดงแขนกุด
ไม่ใช่พี่วีนัทนะ
เอ้า
เลยพี่วีนัทไปหน่อยขอบคุณครับเก่งอย่าเพิ่งไป
เนี่ย
หาคำว่าเก่งก่อน
มีติดเสาอยู่สองคนน่ะ
ติดก่อนติดก่อนเลยคนนั้นหล่อไปคนนั้นหล่อไป
นี่ปะ นี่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  นี่เก่ง24
8นะ
ฮะ
8
สี่
โอเคเหมือนกันหมดเลย
ไม่ใช่คนนั้น
168
คนละเกียร์
สนามว่าง ภูมิยังอยู่ แก้มจับ
พี่เช่ค่ะมีคนลืมโทรศัพท์ไว้ที่คอร์ตนู้นอะคอร์ตกลาง
โทรหาเขาดิ
ไม่มัน น่าจะล็อกนะ
ล็อกเหรอมีวิธี
ตั้งกลุ่ม
อุ้ยหายแล้ว
มันต้องตั้ง
ต้องรอให้เขาโทรเข้ามา
ใช่เดี๋ยวเขาก็น่าจะโทรมา ไม่งั้นพี่ปูเอ้ยไม่งั้นพี่เชษก็ถ่ายลงกลุ่มเดี๋ยวเพื่อนเขาอาจจะ
โอเค พวกเราหรือเปล่ากลัวเป็นสนามอื่นเพราะว่าเราไม่มีใครนั่งตรงนั้นนะ
น่าจะพวกเราเนี่ยไม่เขาวางไว้ที่เสา
อ๋อก็พวกเรา โอเค
เขาวางไว้ที่เสา
เดี๋ยวเขาคงโทรเข้ามา บุญต่อไหมล่ะ ไป ไป เก็บกำลังใจ กีฬามีไว้ต่อสู้นะ น้ำหมูเพิ่มเร็ว เราต้องไปกันแล้วนะพวกเรา เบนทำงานก่อนเบนนั่งเลย
เอาว่ะสู้ต่อว่ะไปแล้วนะ เอาพรุ่งนี้หยุดนี่ตีดึกเลย โอเคพรุ่งนี้ดึกไม่หยุดอ่ะ อยากหยุด เหลือ2 วัน
เอ้าทำไมเรา
เกือบได้นะ ให้เขายืนรอ
กระโดดน้ำกันหนึ่งที
ทันทันทัน ไม่เห็นแล้ว
190 บาท
เขียนสวัสดีครับน้อง
เบน Where is Ben?
ห้าเกมเขาได้
190
เล่นเท่ากันปะเท่ากัน
ใช่
ใช่ไหม
เออ
พี่เอิญก็5 เกมเนาะ
อืม อันไหนอะไว้ไหนอะ
ไม่รู้นี่หนูวางไว้ไหน ไออายมันกลับแล้วเหรอ ชื่ออะไรนะผู้หญิง ชื่ออะไรนะผู้หญิง
ไม่สามารถทำอะไรกันได้
ต้องโอนอันนี้ต้องกดโอนสแกนไม่ได้ หามะม่วงกิน เจ็บหน้าแข้งอะไอ้ที่ประตูเปิดประตูถีบตัวเอง
เกี่ยวขนาดนั้น
มันเวลามันลงน้ำหนักเยอะๆอ่ะ มันเหมือนมันแบบ มันคือจุดเดียวกันอ่ะ
ผมมาลูกพี่เด็กผมอยู่นี่ฮะเฮียกับเด็กผมได้ฮะหนู
เท่าไหร่จ๊ะ
เท่าไหร่จ๊ะคืออะไรไม่มีค่าตัวให้ไม่มีค่าตัวให้อย่าเข้ากล้อง
ไม่
อุ้ย
ตีไป4 เกม
บวกผิดใช่ไหม
168
168 บาทจ้า
กี่เกมครับ
สี่เกม
นี่ค่ะสี่เกม
ชื่ออะไรนะคะ
สอนราม
ไม่มี
อันนี้ชื่ออะไรอดีต
สอนรามเทพ
ตอนนี้ไม่ใช่ละ
ชื่อ
โพงาม
โอ้
เออบอกเขาทำไมล่ะ
ให้เขางมเหมือนเขางมเหมือน
ถามว่างมเนี่ย เจอไหม ก็ไม่ พี่เอิญ
อะไร
ว่างั้นว่างี้เลยนะ พี่โออยู่ไหน
อะ
พี่โออยู่ไหน
พี่โออยู่นี่ไง
ไม่ใช่ อันนี้พี่โออยู่ไหน
นี่โอ้ชาย
ฮะ โอ
โอซ้าย
โอ
เออซ้ายใช่ไหมคะ ว่าอ่านโอชายอ๋อไม่เห็นไม่โทร
4 เกมเท่าไหร่นะพี่เอิญ
168
68
คนนึงหาไม่เจอคนนึงอ่านผิด
เลขสวยด้วยนะ168
หวยออกแน่
ไม่
เอา
ออกเลขนั้น
จะไป
อ้าวโอนไม่ได้รอก่อน
ต้องกดเลขบัญชีอะค่ะ ไปล้างมือก่อน